ครับ เรากลับมาพบกันในช่วงที่2นะครับสำหรับรายการปฏิบัติการต้านโกงครับวันนี้เราพูดคุยกันในประเด็นเรื่องการเปลี่ยนพลังของประชาชนครับให้เป็นพลังของพลเมืองในการที่จะเข้ามามีส่วนร่วมในการที่จะป้องกันและก็เฝ้าระวังการทุจริตนะครับก็ต้องขอบพระคุณทางแฟนคลับนะครับที่ได้เข้ามารับชมรับฟังเป็นประจำทุกสัปดาห์และก็ทุกครั้งเลยที่มีการพูดคุยกันในเรื่องเหล่านี้นะครับเป็นเครือข่าย ประชาชนพลเมืองไม่ทนต่อการทุจริตนะครับถ้าว่ารับฟังอยู่ทางพื้นที่ของอำเภอท่าฉางจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับก็เป็นกำลังใจให้กันเสมอมาเลยนะครับในส่วนของวันนี้เองเนี่ยก็ต้องเน้นย้ำครับว่า จากที่เราได้พูดคุยกันในช่วงแรกนะครับว่าพลังของพี่น้องประชาชนเนี่ยเป็นพลังที่มีความสำคัญมากๆเลยนะครับที่จะได้เข้ามาเป็นส่วนในการที่จะแก้ไขปัญหาการทุจริตนะครับก็ต้องเน้นย้ำครับว่าลำพังหน่วยงานภาครัฐเนี่ย ก็ทำกันเต็มที่นะครับจากทั้งปปช.ปปท.ปัจจุบันเราก็มีการร่วมนำเอาปปง.นะครับสำนักงานปปง.สำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินเนี่ยได้เข้ามาด้วยนะครับเพื่อที่จะมาทำงานร่วมกันนะครับ ทุกหน่วยงานก็พยายามที่จะทำงานกันเต็มที่แต่ด้วยความที่ปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันครับมันเกิดขึ้นนะครับอย่างต่อเนื่องแล้วก็มันเป็นปัญหาที่เรื้อรังนะครับเขาบอกว่าปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยเปรียบเสมือนกับมะเร็งร้ายในสังคมไทยนะเราติดตามข้อมูลข่าวสารนะครับมิติหนึ่งเนี่ยถ้าเรามองในสองแบบก็คือมองถึงเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายนะครับปัจจุบันก็จะมีภาพข่าวของการล่อซื้อการจับกุมต่างๆมากขึ้นนะครับอันนี้ก็สะท้อนให้เห็นด้วยว่า ในสังคมไทยเนี่ยก็จะเข้าสู่สังคมที่ไม่ทนต่อการทุจริตมากขึ้นแล้วนะครับเพราะว่าข้อมูลต่างๆนะครับที่นำไปสู่การร่วมบูรณาการในการที่จะล่อซื้อจับกลุ่มนะครับก็ล้วนแต่เป็นเครือข่ายนะครับเป็นข้อมูลที่ได้มาจากเครือข่ายภาคประชาชนที่เขาไม่ทนต่อการทุจริตแล้วนะครับก็มุมหนึ่งก็จะมองถึงความเข้มแข็งในเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายนะครับแต่ก็ต้องยอมรับเลยนะครับพอเวลามีข่าวว่ามีหน่วยงานภาครัฐหรือว่าเจ้าหน้าที่รัฐทุจริตเนี่ยมันก็อาจจะทำให้เราถูกมองว่าเอ๊ะนะครับประเทศไทยของเราก็มีแต่ปัญหาการทุจริตนะครับก็ไม่เป็นไรครับเราก็ต้องช่วยกันนะผมเชื่อว่าทางภาครัฐภาคประชาสังคมไม่ว่าจะเป็นภาคประชาชนหรือว่าภาคเอกชนครับถ้าเราได้ร่วมแรงร่วมใจกันนะที่จะเข้ามาครับป้องกันแล้วก็ เฝ้าระวังการทุจริตเนี่ยอย่างน้อยก็จะเป็นการระงับยับยั้งนะครับปัญหาที่มันอาจจะรุนแรงอยู่นะก็เราก็ได้แต่คาดหวังครับว่ามันจะหมดไป ถ้าไม่หมดก็ลดลงเบาบางลงนะครับเพื่อให้คนในสังคมคนในชุมชนนะครับได้มีประโยชน์ได้รับประโยชน์นะได้รับเรียกว่าได้รับการตอบแทนในเรื่องของการ ดำเนินโครงการต่างๆอย่างเต็มที่เลยนะครับก็เน้นย้ำว่าพี่น้องประชาชนเป็นบุคคลที่มีความสำคัญมากๆเลยนะครับที่จะเข้ามาขับเคลื่อนงานในเรื่องของการที่จะป้องกันและก็เฝ้าระวังการทุจริตนะครับ หลังจากที่ทุกท่านนะครับได้รับชมรับฟังนะครับวันนี้เนี่ยเราก็สามารถยืดอกได้เลยครับว่าการที่เราเป็นภาคประชาชนเนี่ย การที่เข้ามาทำเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นหน้าที่นะครับมันเป็นหน้าที่ของปวงชนชาวไทยทุกคนเลยนะครับที่ระบุแล้วก็รับรองไว้ในรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยทีนี้นะครับของปปท.เองเนี่ยอย่างที่เน้นย้ำในช่วงก่อนที่จะพักเบรกนะครับก็เน้นย้ำว่าเราก็ให้การหนุนเสริมอย่างเต็มกำลังแล้วก็เต็มที่เลยสำหรับพี่น้องภาคประชาชนที่รวมตัวกันนะครับเพื่อที่จะมาป้องกันและเฝ้าระวังการทุจริตนะครับก็ที่ยกตัวอย่างไปก็เป็นกลุ่มเครือข่ายสภาองค์กรชุมชนนะครับนอกจากนี้ในทุกกลุ่มเครือข่ายเลยนะครับปปท.นะครับเขต8นะครับก็ให้การหนุนเสริมนะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเครือข่ายจากกลุ่มเล็กกลุ่มใหญ่เป็นครอบครัวหรือว่าเป็นภาพรวมอย่างแม้กระทั่งของชมรมสตรองจิตพอเพียงต้านทุจริตนะครับซึ่งก็เป็นกลุ่มเครือข่ายที่ได้รับการหนุนเสริมโดยสำนักงานปปช.เองเนี่ยทางปปท.เองก็ได้ขับเคลื่อนงานร่วมกับทางปปช.ด้วยนะครับทางชมรมสตรองด้วยนะในหลายๆส่วนนะครับเราก็ได้รับข้อมูลจากชมรมสตรองแล้วก็นำไปสู่การที่จะ ลงพื้นที่ไปตรวจสอบโดยการร่วมบูรณาการทำงานร่วมกันนะครับของปปช.ปปท.แล้วก็หน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องด้วยนะครับในการลงพื้นที่ร่วมกันนะครับในส่วนของภาคประชาชนกลุ่มอื่นนะครับท่านใดกลุ่มใดก็ตามนะครับที่อยากที่จะเข้ามาเป็นพลังแผ่นดินนะครับเป็นพลังของพลเมืองที่จะเข้ามามีส่วนร่วมในการที่จะป้องกันและก็เฝ้าระวังการทุจริตครับสำนักงานปปท.ก็พร้อมที่จะหนุนเสริมอย่างเต็มที่เลยนะครับอย่างวันนี้อย่างพี่น้องกลุ่มเครือข่ายประชาชนพลเมืองไม่ทนต่อการทุจริตก็เหนียวแน่นนะครับอยู่กับปปท.แล้วก็นะครับในปปช.ด้วยเนาะนะครับก็เราก็ต้องมีข้อสังเกตอย่างนี้นะครับว่าพี่น้องประชาชนที่เขาเข้ามาขับเคลื่อนงานในเรื่องนี้ก็จะเป็นจิตอาสาจริงๆแล้วก็เขาก็จะอยู่ในหลายบทบาทกับปปช.กับปปท.ก็ทุกคนก็เข้ามาทำด้วยใจจริงๆนะครับที่ไม่ทนต่อการทุจริตนะครับก็เป็นกำลังใจในเบื้องต้นเลยนะครับให้กับกลุ่มพี่น้องประชาชนนะครับ สิ่งที่สำคัญเลยนะครับก็ต้องเน้นย้ำว่า ในชุมชนในสังคมเนี่ยนะครับ ก็ ต้อง ให้ความสำคัญด้วยนะครับบางทีเนี่ยนะครับบางทีการที่คนในชุมชนคนในหมู่บ้านคนในสังคมเนี่ยได้เข้ามาขับเคลื่อนงานในเรื่องนี้เนี่ยเราต้องให้กำลังใจ เราต้องไม่มองเขาว่าเป็นคนที่มาสร้างปัญหาให้กับสังคมนะครับเขาได้เข้ามาเป็นหูเป็นตาเข้ามาสอดส่องในการดูแลเนี่ยต้องให้การหนุนเสริมแล้วก็ต้องช่วยกันนะครับ ต้องเป็นกำลังใจในการขับเคลื่อนงานให้กับพี่น้องประชาชนที่เข้ามาขับเคลื่อนงานในเรื่องนี้ด้วยนะครับ เพราะว่าอย่าลืมว่าเราก็ต้องเป็นพลังนะครับในการที่จะช่วยกันที่จะรักษาผลประโยชน์ให้กับคนในชุมชนแล้วก็คนในสังคมนะครับ ทีนี้นะครับถามว่าในมิติของการเป็นพี่น้องประชาชน หรือว่าจะเปลี่ยนจากพลังประชาชนเป็นพลังพลเมืองในการที่จะมาป้องกัน แล้วก็เฝ้าระวังการทุจริตเนี่ยนะครับเราจะดำเนินการหรือว่ามีเครื่องไม้เครื่องมือได้อย่างไรครับ แน่นอนครับหน่วยงานภาครัฐพร้อมที่จะหนุนเสริมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสำนักงานปปช.สำนักงานปปท.นะครับ ท่านประสานเข้ามาเป็นเครือข่ายของเราได้เลยนะครับ ส่วนถามว่าไอ้การที่จะ เข้ามาเป็นเครือข่ายในการที่จะป้องกัน และก็เฝ้าระวังการทุจริตเนี่ยก็ต้องเน้นย้ำก่อนนะครับว่าการทุจริตเนี่ยนะครับ ไม่ใช่แค่หน่วยงานภาครัฐเท่านั้นที่จะเป็นคนทุจริตนะครับ ตัวพี่น้องประชาชนเองนะครับ ถ้า ก็มีโอกาสที่จะเกิดการ ทุจริตได้นะครับ การทุจริตก็คือการโกงนะ ถ้าพี่น้องประชาชนทั่วไปนะครับ โกงเนี่ยก็จะมีบทบัญญัติเป็นความผิดนะครับ ที่เกี่ยวกับเรื่องทรัพย์นะครับ ที่อยู่ในประมวลกฎหมายอาญาเนาะความผิดฐานลักทรัพย์ ลักวิ่ง ชิงปล้น โจรสลัด กรรโชก ยักยอก รับของโจรต่างๆอันนี้ก็จะเป็นความผิดเกี่ยวกับทรัพย์ แต่ถ้า เจ้าหน้าที่รัฐโกง หรือว่าเจ้าหน้าที่รัฐทุจริตเนี่ยนะครับ ก็จะอยู่ในนะครับหมวดของความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการนะครับ ถามว่าทำไมถึงต้องแยกความผิดที่เกี่ยวกับการทุจริตนะครับของประชาชนกับเจ้าหน้าที่รัฐนะครับ ก็เน้นย้ำว่าการเป็นเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยต้องเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับประชาชนนะครับ ถ้าเจ้าหน้าที่รัฐทุจริตเสียเองนะครับ ก็ต้องโดนหนักนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโทษ เรื่องของอายุความต่างๆนะครับ แล้วก็รวมถึงรูปแบบของการดำเนินคดีเนี่ยถ้าเจ้าหน้าที่รัฐโกง เจ้าหน้าที่รัฐทุจริตนะครับ ก็จะส่งมาให้ทางสำนักงานปปช.สำนักงานปปท.นะครับ เป็นหน่วยงานที่ดำเนินการนะครับ แต่ถ้า เป็นประชาชนหรือว่าเอกชนทั่วไปนะครับ โกงเนี่ยหรือว่าทุจริตเนี่ยนะครับ ก็จะต้องไปแจ้งความดำเนินคดีกับเจ้าที่ตำรวจนะครับดำเนินการต่อไปนะครับ ทีนี้ ในมิติของประชาชนเนี่ยถามว่าเราจะมีส่วนท่านจะมีส่วนในการที่จะเข้ามามีส่วนร่วมในการที่จะป้องกัน และก็จะเฝ้าระวังการทุจริตได้อย่างไรนะครับเขาบอกว่าสิ่งสำคัญนะครับ ในมิติของพี่น้องประชาชนเนี่ยท่านอาจจะสัมผัส กับการทุจริตคอร์รัปชันได้เนี่ยใน2มิตินะมิติที่1ครับมิติที่ท่านอาจจะ มีสถานะของความเป็นผู้เสียหายโดยตรงด้วยก็ได้นะครับ จากการทุจริตเรื่องอะไรบ้างนะครับ อย่างเช่นท่านไปติดต่อขออนุมัติอนุญาตกับหน่วยงานภาครัฐ แล้วมีเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาเรียกรับผลประโยชน์ เพื่อแลกกับการปฏิบัติหน้าที่แลกกับการออกใบอนุญาตต่างๆ อันเนี้ยนะครับก็เป็นความผิดที่เกี่ยวกับการทุจริตฐานเรียกรับสินบนนะครับ แต่ในมิติของตัวความผิดฐานนี้เนี่ยตัวประชาชนหรือว่าพี่น้องประชาชนที่ ถูกเจ้าหน้าที่รัฐเขาเรียกรับเนี่ยก็จะเป็นผู้เสียหายโดยตรงด้วยสำหรับความผิดที่เกี่ยวกับการทุจริตฐานนี้นะครับก็สามารถที่จะนะครับถ้าท่านใดนะก็เน้นย้ำเลยนะครับถ้ากรณีที่ พี่น้องประชาชนนะครับท่านใดได้ไปติดต่อขอรับบริการนะครับกับส่วนราชการต่างๆไม่ว่าจะเป็นส่วนกลางส่วนภูมิภาคหรือว่าส่วนท้องถิ่นเนี่ยแล้วถูกเจ้าหน้าที่รัฐเขาเรียกรับผลประโยชน์นะครับล่าช้าประวิงเวลาต่างๆหรือว่าดึงเรื่องเนี่ยก็ อาจจะยังไม่ได้ถึงขั้นเรียกรับนะครับแต่พฤติกรรมของการล่าช้า ดึงเรื่องประวิงเวลาต่างๆก็อาจจะนำไปสู่เรื่องของการทุจริตนะครับท่านก็สามารถที่จะแจ้งข้อมูลมายังสำนักงานปปท.สำนักงานปปช.ได้นะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือความผิดที่เกี่ยวกับการทุจริตที่พี่น้องประชาชนเนี่ยนะครับอาจจะได้เป็นหูเป็นตาในเรื่องของการที่จะเข้าไปสอดส่องดูแลและเข้าการป้องกันนะครับอย่างที่นำเรียนครับว่า งบประมาณแผ่นดิน ที่เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นภาษีของพี่น้องประชาชนเนี่ยนะครับก็จะถูกส่งนะครับกลับมานะกลับมาเป็นงบประมาณที่จะเป็นโครงการนะครับโครงการก่อสร้างถนนโครงการขุดลอกคูคลองสิ่งสาธารณูปโภคต่างๆในพื้นที่นะครับพี่น้องประชาชนเนี่ยท่านจะอยู่ในพื้นที่ท่านจะใกล้ชิดนะท่านจะใกล้ชิดกับการดำเนินโครงการของท้องถิ่นหรือว่าหน่วยงานกลางนะครับที่จะลงเอางบประมาณลงไปในท้องที่ก็ตามถามว่า อาจจะมีบางกรณีครับที่หน่วยงานกลางนะครับไม่ว่าจะเป็นอย่างเช่นกรมทางหลวงกรมทางหลวงชนบทนะครับกรมโยธาธิการและผังเมืองเนี่ยที่เขาจะมีการนำงบประมาณหรือว่ากรมชลประทานเนี่ยนะครับที่มีการนำงบประมาณต่างๆลงไปในพื้นที่เนี่ยท่านก็อาจจะมีส่วนในการที่จะป้องกันแล้วก็เฝ้าระวังได้นะครับถามว่าในปัจจุบันนี้นะครับ สิ่งที่ งานนะครับที่เหมาะสมในการที่จะให้พี่น้องประชาชนนะครับได้เข้ามาร่วมกันในการป้องกันแล้วก็เฝ้าระวังนะครับก็คือการก่อสร้าง สิ่งสาธารณูปโภคสาธารณูปการต่างๆนะครับขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับหรือโครงการที่ราชการส่วนกลางที่ผมได้กล่าวไปได้ลงไปในพื้นที่นะครับท่านก็สามารถที่จะเฝ้าระวังได้นะครับเฝ้าระวังอาจดำเนินโครงการในมิติของการเฝ้าระวังเนี่ยท่านอาจจะ เริ่มต้นของการเฝ้าระวังได้ตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับในอย่างของปปท.เองเนี่ยเราก็จะมีกิจกรรมเขาเรียกว่ามาตรการป้องกันการทุจริตเชิงรุก ก็คืออาจจะยังไม่ได้มีการทุจริตนะครับแต่มันเป็นโครงการที่อาจจะใช้วงเงินงบประมาณสูงหรือว่ามีการดำเนินการในพื้นที่เนี่ยท่านก็สามารถส่งข่าวนะเข้ามาที่ปปท.ให้เราเข้าไปเฝ้าระวังได้นะครับก็เน้นย้ำว่าอันเนี้ยอาจจะยังไม่ได้มีปัญหาการทุจริตนะครับแต่เป็นข้อมูลที่ท่านส่งเข้ามาให้กับทางปปท.ได้เข้าไปเฝ้าระวังนะครับอีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็อาจจะเป็น กรณีที่ท่านอาจจะพบความผิดปกติของการดำเนินโครงการนะครับก่อสร้างของภาครัฐต่างๆโดยท่านอาจจะสังเกตจากเรื่องของนะครับข้อมูลนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็มีการพยายามพูดคุยกันถึงเรื่องของการที่จะเปิดเผยข้อมูลข่าวสารนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งข้อมูลของการดำเนินโครงการต่างๆเนี่ยนะครับเป็นข้อมูลที่ควรจะต้องเปิดให้กับพี่น้องประชาชนได้เข้ามามีส่วนมาเป็นฐานข้อมูลในการที่จะไปประกอบการเฝ้าระวังนะครับทั้งเรื่องของงบประมาณ รายละเอียดของสเปคหรือว่าคุณลักษณะแล้วก็รวมถึงการดำเนินการต่างๆการได้ผู้รับจ้างการดำเนินการของสัญญาต่างๆอันนี้เองเนี่ยก็เป็นข้อมูลที่หน่วยงานภาครัฐก็ควรที่จะเปิดเผยนะครับให้กับพี่น้องประชาชนได้เข้ามาเป็นหูเป็นตาได้เข้ามาสอดส่องดูแลแล้วก็เข้ามาเฝ้าระวังนะครับอีกส่วนหนึ่งนะครับที่มีส่วนสำคัญนะครับที่พี่น้องประชาชนเนี่ยจะสามารถที่จะเข้ามามีส่วนในการที่จะป้องกันและก็เฝ้าระวังได้ก็คือเรื่องของ การชี้เบาะแสต่างๆนะครับการความผิดเกี่ยวกับการทุจริตนะครับในเรื่องของเช่นการบุกรุก สิ่งสาธารณูปโภคนะครับบุกรุกสาธารณประโยชน์หรือว่าที่สาธารณะนะครับห้วยหนองคลองบึง ลำธารแม่น้ำภูเขาชายหาดต่างๆนะครับรวมถึงงานก่อสร้างนะครับที่อาจจะเป็นลักษณะของเข้าข่ายในเรื่องของการผิดกฎหมายนะครับแล้วก็สำคัญเลยก็คือเรื่องของการ กรณีที่ท่านไปติดต่อขออนุมัติอนุญาตจากหน่วยงานราชการต่างๆแล้วมีการเรียกรับผลประโยชน์นะอันนี้ท่านก็สามารถที่จะส่งข้อมูลเข้ามาได้นะครับแล้วก็ส่วนที่สำคัญเลยนะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นต้นตอของปัญหาการคอร์รัปชันเลยก็คือเรื่องของการ ที่จะ ช่วยกันในเรื่องของการเลือกตั้งนะเพราะว่า พี่น้องประชาชนทุกคนเนี่ยท่านมีส่วนสำคัญนะ ถ้าท่านเลือกตั้งคนที่ทุจริต หรือว่าท่านเลือกคนโกงถามว่าโกงไม่โกงเนี่ยวัดได้สำคัญเลยเขาซื้อเสียงไหมนะครับถ้านักการเมืองคนใดก็ตามนะครับไม่ว่าจะเป็นการเลือกตั้งในระดับใดก็ตามระดับชาติหรือว่าระดับท้องถิ่นเนี่ย ปัจจุบันเนี่ยการเลือกตั้งในระดับท้องถิ่นแบบระดับผู้นำชุมชนอย่างผู้ใหญ่บ้านอย่างเงี้ยนะครับก็มีการซื้อเสียงกันนะครับเน้นย้ำเลยนะท่านคิดได้เลยนะฮะว่า ถ้า คนที่เขารับสมัครเลือกตั้งเนี่ยแล้วเขาใช้เงินซื้อเสียงเนี่ย เขาซื้อเสียงไปดำรงตำแหน่ง4ปีนะบางคนนะครับอาจจะ 1,500 บาทเนี่ย ถ้าลองเอา4ปีนะครับ4ปีคูณด้วย365วันนะแล้วก็หารด้วยเงินที่เขามาซื้อเสียงเราเนี่ยเผลอๆเนี่ย นะครับตกวันละนะครับวันละไม่กี่บาทเองนะครับอันเนี้ยนะครับถือว่ามันเป็นคุณค่าของเราด้วยนะเราต้อง ไม่ยอมให้เงินเพียงเล็กๆน้อยๆเหล่านี้นะครับ มาทำให้เราต้องนะครับไปเลือกเขาเข้าไปทำหน้าที่นะครับแน่นอนเลยนะครับเขาซื้อเสียงเนี่ยเขาใช้เงินไปนะสมมติใช้เงินไป ไปหลายบาทเป็น1 ล้านบาท1 กิโลเนี่ยนะครับ ท่านคิดว่าเขาจะ เอาเงินมาให้พวกเราฟรีๆหรอนะครับเขาต้องกลับไปถอนทุน กลับไปทุจริตไปคอร์รัปชันนะครับเพราะว่าอย่าลืมครับว่าถ้าเขาเข้าไปมีอำนาจแล้วเนี่ยเขาก็จะเข้าไปบริหารงบประมาณต่างๆนะครับบางพื้นที่เนี่ยอย่างเทศบาลบางแห่งเนี่ยงบประมาณปีหนึ่งเป็นพันล้านเลยนะครับก็เน้นย้ำว่า ถ้า เราเริ่ม ต้นด้วยการเลือกคนผิด นะครับเข้าไปทำงานเนี่ยก็เท่ากับว่าเราเลือกคนไปโกง แล้วเราจะมาอดควรไม่ได้นะว่าเขาไปทุจริตเพราะเราเลือกเขาเองนะครับก็อันนี้เน้นย้ำเลยนะครับว่า หน้าที่ของปวงชนชาวไทยและก็ที่จะป้องกัน ที่จะเฝ้าระวังการทุจริตที่สำคัญได้ก็คือเรื่องของการที่ไม่เลือกคนโกงคนที่ซื้อเสียงเข้าไปทำงานนะครับอันนี้นะครับก็เป็นสิ่งที่สำคัญถือว่าเป็นต้นน้ำเลยนะต้นน้ำในการที่จะป้องกันแล้วก็เฝ้าระวังการทุจริตนะครับทีนี้ในส่วนของ การป้องกันและก็เฝ้าระวังการทุจริตเนี่ยถามว่าปัจจุบันเนี่ยประชาชนเนี่ยมีหลายช่องทางมากๆนะครับที่จะดำเนินการไม่ว่าจะแจ้งข้อมูลไปที่สำนักงานปปช.อย่างของปปช.เนี่ยเขาก็มีสายด่วน1205ถ้าปปท.นะครับก็จะเป็นสายด่วน1206นะครับปัจจุบันเรามี แอปพลิเคชัน Traffy Fondue นะถ้าเกิดท่านติดตามนะครับเขาก็จะเป็นแอปพลิเคชันที่พัฒนาโดยชาวไทยนี่แหละนะครับในการที่จะสามารถที่จะสแกนข้อมูลเข้าไปเป็น QR code เนี่ยนะครับสแกนข้อมูลเข้าไปก็สามารถที่จะส่งข้อมูลนะครับไปยังหน่วยงานได้เลยนะครับแล้วก็ปัจจุบันนั้นเรายังมีเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆมากมายเลยนะครับที่จะสนับสนุนหรือว่าหนุนเสริมให้กับภาคประชาชนเนี่ยได้เข้ามามีส่วนในการที่จะเป็น เครือข่ายในการที่จะป้องกันและก็เฝ้าระวังการทุจริตนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับมีเพจนะครับมีเว็บไซต์ต่างๆจับโกงจัดซื้อจัดจ้างแอคนะครับต่างๆนะครับมากมายเลยนะครับ มีปฏิบัติการหมาเฝ้าบ้านนะครับมีชมรมสตรองมีคิดทำทิ้งนะครับส่วนสำคัญอีกสิ่งหนึ่งที่จะท่านสามารถที่จะป้องกันแล้วก็เฝ้าระวังได้ก็คือเรื่องการดำเนินโครงการของภาครัฐครับที่มีลักษณะของการดำเนินการแล้วเนี่ยสร้างเสร็จแล้วไม่ได้ใช้ประโยชน์นะคิดทำทิ้งขึ้นมาตรงนี้เองเนี่ยท่านก็สามารถที่จะส่งข้อมูลมายังหน่วยงานตรวจสอบได้นะครับอีกส่วนหนึ่งซึ่งมีความสำคัญแล้วก็ต้องเน้นย้ำในช่วงท้ายนะครับช่วงท้ายของการพูดคุยกันในวันนี้นะครับก็คือ ในการ ที่พี่น้องประชาชนเนี่ยได้เข้ามามีส่วนร่วมในการที่จะป้องกันและก็เฝ้าระวังการทุจริตมาเป็นพลเมืองนะครับมาเป็นพลังพลเมืองที่จะร่วมกันได้เนี่ยนะครับ ท่านต้องดำเนินการในเรื่องนี้โดยยึดหลักธรรมาภิบาลด้วยนะก็คือต้องไม่กลั่นแกล้งนะครับแล้วก็ต้องไม่อาศัย หน่วยงานตรวจสอบนะครับเป็นช่องทางในการที่จะกลั่นแกล้งผู้อื่นในการที่จะหวังผลทางการเมืองนะครับท่านต้องดำเนินการโดยยึดหลักของคุณธรรมด้วยไม่กลั่นแกล้งผู้อื่นนะครับแล้วก็เน้นย้ำว่า การให้ข้อมูลเบาะแส หรือว่าข้อมูลข่าวสารมายังหน่วยงานตรวจสอบต่างๆเนี่ยนะครับ ท่านไม่ต้องเปิดเผยตัวตนใดๆทั้งสิ้นนะครับ ท่านจะสามารถที่จะให้ข้อมูลได้แล้วก็เป็นประโยชน์จริงๆได้นะครับ แต่ข้อมูลที่จะเป็นประโยชน์ที่จะทำให้สำนักงานปปช.สำนักงานปปท.สามารถที่จะนำไปดำเนินการและขยายผลต่อตามหน้าที่และอำนาจของแต่ละหน่วยงานได้เนี่ยก็ต้องเน้นย้ำว่าต้องเป็นข้อมูลที่มีคุณภาพด้วยนะถามว่า ข้อมูลคุณภาพเนี่ยคืออะไรนะคือเป็นข้อมูลเบาะแสที่มีความชัดเจนนะครับชัดเจน ที่จะทำให้หน่วยงานตรวจสอบเนี่ยสามารถที่จะไปต่อยอดไปขยายผลได้นะครับคำว่าคุณภาพเนี่ยเราต้องการแค่ไม่กี่ประเด็นครับใคร ทำอะไร ที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรนะแล้วมีพยานหลักฐานใดๆบ้างนะครับก็ต้องเน้นย้ำว่าใครคือเจ้าหน้าที่รัฐคนไหนล่ะนายกนายขอนะครับเขาตำแหน่งอะไรอยู่ในหน่วยงานอะไรเขาทำอะไรนะครับ ทำอะไรในที่นี้คือมีพฤติการอย่างไรพฤติการก็คือเขาทำอะไรที่เรามองว่าเขาเป็นการทุจริตนะครับ เมื่อไหร่ถ้าสามารถรู้ได้ว่าเขาทำเมื่อไหร่นะครับที่ไหนแล้วก็มีพยานหลักฐานแล้วก็แนบเข้ามานะครับทีนี้ช่วงท้ายนะครับในมิติของปปท.เองเนี่ยนะครับก็ต้องเน้นย้ำว่า ปปท.เองเนี่ยเราก็มีบทบาทสำคัญในเรื่องที่จะแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าพี่น้องประชาชนที่รับฟังอยู่เนี่ย มีความเดือดร้อนแต่ก็ต้องเน้นย้ำว่าเป็นความเดือดร้อนที่ต้องมีจุดเกาะเกี่ยวจุดยึดโยงกับหน่วยงานภาครัฐด้วยก็คือเป็นเกิดจากการกระทำของเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยท่านสามารถที่จะส่งข้อมูลนะครับเข้ามาให้ทางสำนักงานปปท.ได้เราก็สามารถที่จะเข้าไปประสานงานติดต่อเพื่อจะนำไปสู่การที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆได้ด้วยนะครับก็เน้นย้ำครับว่าสำนักงานปปท.เองเนี่ยเราก็พยายามครับที่จะได้แก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนอันเนื่องมาจากการปฏิบัติเลือกปฏิบัติหรือว่าละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่รัฐด้วยนะครับก็เน้นย้ำว่าท่านก็สามารถส่งข้อมูลนะครับในมิติของการที่ท่านประสบพบเจอเนี่ยนะครับเข้ามาที่สำนักงานปปท.ได้ด้วยนะครับช่วงท้ายจริงๆนะครับ พี่น้องประชาชนทุกคนนะครับเรานะครับวันนี้เรามาชวนทุกคนได้ปรับเปลี่ยนบทบาทจากการเป็นประชาชนคนธรรมดาให้เป็นพลังของพลเมืองที่จะเข้ามามีส่วนร่วมในการที่จะป้องกันและก็เฝ้าระวังการทุจริตซึ่งทุกคนทำได้ด้วยนะครับแล้วก็ฝากไปถึงคนในชุมชนคนในสังคมนะครับถ้ามีกลุ่มมีพี่น้องประชาชนกลุ่มใดเขารวมตัวกันที่จะเข้ามาขับเคลื่อนงานในเรื่องนี้ให้มองว่าเขาเข้ามารักษาผลประโยชน์ของคนในชุมชนนะมาช่วยกันเป็นหูเป็นตาในการที่จะป้องกันแล้วก็เฝ้าระวังการทุจริตเราต้องให้กำลังใจเขาด้วยนะครับในการที่จะเข้ามาขับเคลื่อนงานในเรื่องนี้นะครับก็เน้นย้ำนะครับว่าการป้องกันการทุจริตที่ดีและก็มีประสิทธิภาพมากที่สุดก็คือการมีส่วนร่วมของภาคประชาสังคมหรือว่าภาคประชาชนนะครับเรามาร่วมกัน สร้างสังคมที่ไม่ทนต่อการทุจริตนะครับ โดยใช้หลักการ 3 สครับ สที่ 1 ก็คือสสอดส่องนะครับ มีโครงการอะไรนะครับ ในพื้นที่ใครทำหน่วยงานไหนทำเมื่อไหร่ทำที่ไหนนะครับ มีวิธีการดำเนินการอย่างไร ถ้าเกิดความสงสัยสที่2นะครับสงสัยทำจริงไหมทำครบไหมราคาเหมาะสมไหมคุ้มประโยชน์คุ้มค่าไหมนะครับ เกิดความสงสัยก็นำไปสู่สที่ 3 คือส่งข่าวเนาะก็ส่งข่าวมาให้หน่วยงานตรวจสอบ ส่งข่าวมาให้ปปทมาให้ปปชเพื่อจะนำไปสู่การที่จะบังคับใช้กฎหมายหรือว่าดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับ โดยต้องยึดหลักธรรมาภิบาลในการที่จะขับเคลื่อนงานในเรื่องนี้ด้วยก็คือไม่กลั่นแกล้งนะครับ แล้วก็คำนึงถึงหลักคุณธรรมด้วยนะครับ อันเนี้ยก็เป็นเน้นย้ำว่าพี่น้องประชาชนนะครับ ก็จะเปลี่ยนพลังจากพลังของประชาชน เป็นพลังของพลเมืองที่จะมาป้องกัน แล้วก็เฝ้าระวังการทุจริตได้นะครับ ในวันนี้นะครับเราก็จะได้ลากันไปก่อนนะครับสำหรับนะครับรายการปฏิบัติการต้านโกงนะครับ ก็พบกันใหม่นะครับ เป็นประจำทุกวันอังคารในสัปดาห์หน้านะครับ ก็จะมีทั้งผู้จัดทั้งของสวทเพื่อการเตือนภัย เพื่อการเรียนรู้และเตือนภัยภาคใต้นะครับ ได้มาพูดคุยบางโอกาสก็เชิญทางปปทของเราได้เข้ามาร่วมพูดคุยนะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งครับ ว่าเนื้อหาสาระในวันนี้ครับจะเป็นประโยชน์ต่อการนะครับขับเคลื่อนงานแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องประชาชนทุกคนเลยนะครับ ที่เข้ามาขับเคลื่อนงานในเรื่องของการป้องกัน และก็เฝ้าระวังการทุจริตครับวันนี้ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ปฏิบัติการต้านโกง สนับสนุนโดยกองทุนปปช.